มาค่ะทุกคนวันนี้น้อยทำสวนจะพาทุกคนมา เลี้ยงแหนแดงนะคะ ขยายแหนแดงนะคะอะซอลล่าไมโครฟิลล่านะคะ ทำอย่างไรถึงจะ ขยายน้องแหนแดงได้ในพื้นที่ที่จำกัดนะจ๊ะทุกคน ไม่ต้องมีห้วยหนองคลองบึงคลองไส้ไก่นะ หลุมบ่อใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ นี่เห็นไหมคะ แหนแดงอะซอลล่าไมโครฟิลล่าเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ หลายคนรู้แล้วนะคะว่าประโยชน์ของเขามีประโยชน์ต่อสัตว์ มีประโยชน์ต่อพืชอย่างไรบ้างนะจ๊ะ เยอะมากลองไปหาอ่านดูเนาะ นี่ นะจ๊ะเขาจะเป็นอย่างนี้ เวลาที่เขา แตกออกเป็นหลายๆชั้น เราก็ต้องขยายออกนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ใบเขาจะเหลืองแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ จะเป็นปุ๋ยตกลงไปนะจ๊ะ เราเก็บมาใช้ก่อนนะ เราจะใช้ใส่ ต้นไม้นะคะโคนต้นไม้สดๆอย่างนี้เลยนะคะ เอาวางลงไปนะคะ ที่โคนต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นในถุง ในกระถาง ในวงบ่อนะ ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ใส่ลงไป ที่โคนต้นได้เลย หรือเราจะนำไปตากแห้งนะคะ แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นาน หรือเราจะนำไปผสมกับปุ๋ยคอกก่อนนะคะแล้วก็หมักทิ้งไว้แล้วถึงนำมาใช้ก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ปลาชอบมากๆเลยนะคะ น้อยเอาไปใส่บ่อปลาทับทิม ปลาช่อนของน้อยนะคะ แป๊บเดียวนะคะ หมดแล้วนะคะ ปลาชอบกิน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆชาวเกษตรทุกท่านนะคะ ที่มีบ่อปลานะคะ สมควรเลี้ยงเป็นอย่างยิ่งนะคะเนี่ยเป็นอาหารปลาลดค่าใช้จ่ายได้ดีมากอ่ะ การขยายก็ง่ายมากนะคะ เอาคืนก่อนนะ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะก็มีนี่เลยจ้ะ น้ำเปล่านะในกระมังน้อยใช้กระมังค่ะทุกคนกระมังใบเล็กๆนะกระถางนะคะ ถังที่เหลือใช้นะจ๊ะแล้วก็โน่นจ้ะ ถาดรองกระถางนะเห็นไหมเล็กๆเห็นไหมคะข้างบนได้หมดเลยถังสีค่ะทุกคน ถังสี กุถัง แล้วก็ถ้วยชามนี่ก็ถังสีค่ะทุกคนถังสีที่เราใช้ทาบ้านนี่แหละล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาใส่ดินอันนี้น้อยเติมดินนะคะน้ำถึงขุ่นอย่างนี้อันนู้นก็ถังสีค่ะเติมดินเรียบร้อยส่วนนี้ก็เป็น กระป๋องนะคะเหลือใช้นะคะส่วนอันนี้ที่เห็นเป็นเสียมนี่ก็คือขุดดินมาค่ะ ขุดดินมาจากในสวนนะทุกคนนี่นะคะดินธรรมดาเลยค่ะดินในสวนที่เรา ทำการ ขุดหลุมแล้วก็ ใส่เศษอาหารในครัวเรือนลงไปฝังกลบทิ้งไว้นะคะก็จะมีเห็นไหมเปลือกหอยเปลือกไข่ นะคะเศษใบไม้กิ่งไม้นะคะที่ย่อยสลายแล้วนะคะบางอันก็ยังไม่ย่อยนะเพราะชิ้นใหญ่เห็นไหมคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะใส่ลงไปจ้ะ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปนี่นะคะ นี่ ใส่ลงไปแบบนี้เลย นะคะ เสร็จแล้วก็ จะเห็นว่า มีแหนแดงอยู่แล้วบ้างเพราะว่า เมื่อกี้หล่นลงไปนะคะนี่ แล้วก็นี่ค่ะปุ๋ยคอกค่ะทุกคน ปุ๋ยคอกธรรมดาไม่ต้องหมักไม่ต้องใดๆทั้งสิ้นเลยจ้ะอันนี้ปุ๋ยคอกน้อยซื้อมานะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นปุ๋ยคอกใหม่นะ เพื่อนๆต้องทิ้งไว้ก่อนนะคะเนื่องจากว่าเราซื้อมาเนี่ยกว่าจะถึงนะคะน้อยอยู่ภูเก็ตนะคะทุกคนกว่าจะถึงภูเก็ตเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรเพราะฉะนั้นเขาจะแห้งดีนะคะทุกคน นะถ้าเปียกๆอย่านำมาใช้นะคะแต่ว่าน้อยยืนยันว่าไม่ต้องหมักก็ใช้ได้นะคะทุกคนนะ ที่น้อยทำนะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ นะคะ ใส่แล้วก็คน คนนะคะคน คนค่ะ ดินอยู่ข้างล่างก็คนให้เขาเข้ากันเลยค่ะทุกคน นะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขาชอบนะคะทุกคนก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะที่เรา ทำเอาไว้เองแล้วก็มีสีแดงแล้วเนาะ เขย่าค่ะแล้วก็ใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะทุกคน นี่แค่นี้พอค่ะ เรามาตักเรามาตัก แหนแดงกัน นี่ เรามาตักแหนแดงกันนี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูชัดๆ นี่ เห็นไหม ตักมาช้อนมาเลยค่ะ อย่างนี้ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมแล้วก็มาใส่ลงไปเลย ง่ายไหมคะแค่นี้เองค่ะแล้วก็ตบๆให้เขา ให้รากเขาลงไปด้านล่างนะคะแค่นี้ตบๆให้กระจายนะคะ นะให้แหนแดงกระจายให้ทั่วแป๊บเดียวค่ะทุกคนนะจ๊ะเดี๋ยวเขาก็จะแผ่ขยายลูกหลานออกมาแบบนี้นะจ๊ะ ใครอยากปลูกใครอยาก เลี้ยงน้องแหนแดงนะ ปลูกแหนแดงเลี้ยงแหนแดงก็ลองทำตามดูง่ายๆนะจ๊ะ ไปแล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาดูมาช่วยน้อยทำสวนขยายแหนแดงนะจ๊ะลองไปทำกันดูนะ สวัสดีค่ะ